กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัตุทุกคนสมองสบอน ที่เข้ามารับชม
สวัสดีพี่น้อง
ที่เข้ามารับชมสองสาวบุไลเนาะพี่น้องเนาะ
ยังจะเดินทางต่อ
ยังสิเดินทางตอบจ้ะ ยังบ่จบ
มาฮอด
มาหอดเทือนเลย
เราสิไปเลย
ป้าป้า
ไปนำกันบ่หรือว่า
เฮาสิอันน่ะ เฮาสิไปเฮือนแม่น้องคอมพี่น้องเพิ่นสั่งมักโมซาบุไลก็เลยสิเอาไปส่งเพิ่น นี่ สามหน่วยสิบ แต่ว่าหน่วยใหญ่เด้อ ที่ว่าขายสี่หน่วยสิบนะมันจากหน่วยน้อยนี่หาหน่อยสิพี่น้อง อันนี้สามหน่วยสิบ สิบพันกีบด้วยหนึ่งหมื่นกีบ ประมาณสี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ค่ะบ่บ่บ่แพง สาวบุไรกำลังสิไปพี่น้อง มาขายมาขายแล้วก็ลง ลงจากรถแล้วก็ สิไปต่อพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลย มาท่านในลกกงลกกะเลยเดี๋ยวนี้เมื่อยแห้ง เขาก็บ่ทันได้กิน ย่านบ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงินให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยหาเงินซื้อบัตรเติมเงิน สิเป็นลมเป็นแรง สิเป็นลมเป็นแรง มึงหาเอ้ยอันทงยางเก็บไว้เด้อลูก สิเป็นลมเป็นแรงเลย อันนี้เฮาก็สิไปให้เพิ่น เฮ้ยจังได้ไปเทื่อหนึ่ง ตัวนี้เอาไปขายพี่น้องเพิ่นสั่งสามหน่วยสิบพันเป็นแตงโมจินตลาบ่เฮ้ยแตงโมยาว
อ้าว จาก
บ่หัว
ติดตลาเนี่ยนะ
ไปคนละคันเลย
ติดตลาผมบอกว่า
<laughs>
เราแจ้งรถจะได้
คนละคันเลยแล้วอย่าอีร้อยมันอันนั้น ยันแบบว่าไปเนี่ย อืมไปแป๊บเดียวเพราะเฮาพาออกมาลกกะกับปานนั้น นี่พี่น้องตัวเหลือบ่ชุก ห้ามเอ้ย
นะ สวัสดีป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ส่องแม่บัวไลในเด้อ
โด ย ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อป้าลุงเอ้ย ฮั่นส่งก็ยังขาดดากอีเลย เสือตัวนี้นั่นแต่แต่อายุอัน อายุสาม สามปีเสือตัวนี้ยังใส่อยู่พี่น้อง
ได้ครับ
เบิ้ง นี่
สองปี
สองปีบ่ ตั้งแต่เฮาตั้งแต่เฮาจากไปตั้งแต่ จากลูกไปตั้งแต่ขวบกว่า ยังใส่อยู่เสือขาดขาตัวนี้นะพี่น้องยังใส่ได้
วันนี้นะต้องมักง่ายมักง่ายนะ
ส่งกาเป็นชุดเลย ส่งกระส่งขาดด่าหันมาเหนือ ป้าลูกเอ้ยบ่
เอามาลงมา
เธอเจ้ยคือบ่ใส่ส่งดีๆแน่ บ่ เป็นยังคือบ่ใส่ส่งดีๆ
บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อพอ คือว่าแนวนั้นลูก บ่มีเงินอีหลีนะ โอ้ย จนใส่ส่งกันส่งเงินสองตัวก็ขาดดากเสือตัวนี้ก็จักแม่นจักปี แม่ก็หาเงินซื้อบัตรเติมเงิน
มากินน้ำ
ขาดดากจะบักใหญ่หนึ่ง ของโง่หน่อยหน่อยก็กินพี่น้องมันเหลือ แซ่บบ่แซ่บอยู่
ครับ
อ้าว ลืมอะไรไหมเนี่ย
สบายดีป่ะลุง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องสาวบุไรขอบคุณล่วงหน้านะป่ะลุง
เด้ อขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อ ถ้าเจอถ้ากิด พี่น้องเอ้ยเวลาเฮาบ่มีแนวใดเฮาก็กินพี่น้อง พากันกินสองไอ้น้องสิว่าได้ได้สินะ ไปพี่น้อง มาถา ถาน้องอ้ำก่อน น้องอ้ำสิไปตำหลัง โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถก็ดิ รถก็รถห่างๆดอกบ่แม่นรถอันนั้นดอกเฮาก็ดิ รถเก่า ปะ กำลังสิไปพี่น้องเอ้ย ปะ
จะเอามาแล้ว
หิวหยังละถุงบ่ พี่น้องเอ้ยมีหยังก็แบ่งกันกิน เพิ่นสั่ง ไกลไปได้เฮาก็ส่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นสั่ง พอเฮาเอามาขาย มา
ปิดเด้อ
โดย แนวหลอกของเอื่อย คือเอาลอซ่อหลอก ลอซ่อหลอกพี่น้อง เรือนไผ่นาง หากมามาท่านอายุทยอนไปจักอยากลกกะ หาเงินพี่น้องเอ้ย ต้องขยันบ่ขยันทำมาหากินบ่ได้พี่น้อง น้องอ้ำน่ะวิ่งก่อนแหละพี่น้องเอ้ย
เปิดไฟเลยรีบรีบ
อันพอได้ไปเลยรีบรีบ
มาได้เลี้ยวล่างมันเด็กไป
ทำไมไม่มองหลังมั่งเลยน้องเอ้ย พี่อยู่ข้างหลังนี่ ขายหมากโม่พี่น้อง เพิ่นสั่งเอาก็ไปส่งเพิ่นก็บ่มีรถมาเอาเพิ่นก็ยากคือว่าแหละพี่น้อง คำมือ พร้อม โอ้สัตว์รีบๆแมว ไปเลยรีบๆนาง นางสายซิ่ง กดเพอได้นางเอ๋ย พอเจอกับบริอยู่บริเศร้าขึ้นแต่นาหน้าแล้วก็ขึ้นไปขายหมักโม ขายหมักโมแล้วอันนั้นก็ยังไปขายหมักโมนี่พระเจ้าสั่ง อุ้ยหนทางพี่น้องเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้น ทางเปื้อเปื้อน ไผ่เนาะ ทางเปื้อนลายพี่น้องเอ้ย นางไปรีบๆนางบ่ถ่าเลย
อ่าเจ้างามนี่เนาะเขาก็งาม
เออ
เลี้ยวแบบ
พี่น้อง
งอนแล้ว
เฮากะกำลังสิเข้ากำลังเข้าบ้านแม่น้องคอมหั่นนะ
ที่หัวที่เห็นเพิ่นจะบอก
จักบ่ฮู้สิเห็นจักว่าเฮ็ดแต่แม่เฒ่าบ่จัก
นี่ก็เท่ากับกองกล้องเลย
อือ ไปหนทางนี่พี่น้องเอ้ยอยากยอมเลยได้พี่น้องเอ้ย คันบ่แข้งนี่คือว่า คันขับรถเชียดนี่คือว่า
เอาระวัง
เข้าป่าไปเลยพี่น้อง หรือว่าลง ชาวบ้านก็เคยลงกับพ่อเจ้ยหลายเถื่ออยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวแวบนะ
โอ๊ย อืม ดินผัดดินอันหมื่นๆจ้ะพี่น้องเอ้ย
เมื่อบาทฝนตก
อืม
ตัวเขาเมื่อบาทฝนตก
เนาะ
เดี๋ยวแวบอยู่แล้ว
ฮะ
กระดาษครับค่อยๆ
ตีถ่ายมืบโลดพี่น้องเอ้ย แม่ค้ามือใหม่ส่งถึงที่เลยพี่น้องเอ้ย
ขายขายมือแรก
แม่ค้าแม่ค้ามือใหม่จัดให้ส่งถึงที่จ้ะ ลูกค้าตามใจลูกค้า แต่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราขายแตงโม
หมดแล้วหมดเลย
อืม แต่ขายม้วนม้วนพี่น้อง
วัดละบ่วัดเรากับเพิ่นละ
อืม หมดแล้วมันทางมีแต่หน่วยน้อยเฮ้ย แล้วเขาบอกก็เอามาขายเด้ ถ้าหน่วยใหญ่เนี่ยขายดีดี ผัดหวาน
น้อยนะครับมันสุกแห้งอ่ะ
อืม
ขายไปแล้ว เอามาลาบเอามาลี
ตอนนี้พี่น้อง เขาหอดเทือนแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้ คือมาเจาะทั้งนั้น ไปเจาะเลยเจาะเลย เกี่ยวไปงมาสิแคลมลงนี่แน่ๆพี่น้องเอ้ย ผมกำลังสีขาว
เขาก็โค้งมาหอดอันหน้าบ้าน
พอ พอเจออย่างเงี้ยสะอ้อนหยา สะอ้อนหยาพี่น้องเอ้ย เขาก็มามาอำเภอน่ะก็มาหลายเถื่ออยู่
เราหดกันเรากล้วยนะ
อืม อืมไม่กบนาว
มาปลูกมะนาว
อืม
ตอนนี้ก็หอดแล้วกำลังย่างลงไป พี่น้องส่งถึงที่เลย ก็ฮอดแล้ว <laughs> หอดตูบหน่อยครับ หอดตูบหน่อยก็เศร้าได้ตูบหน่อยก่อนพี่น้องเลย เมื่อยแห้ง
ไม่เข้า
<laughs> แล้วบ่ว่าง มาหอดตะกร้าเลยพี่น้องเลย
ลมทุ่งที่ เขาก็มาเอาเลยมาเลย
ส่งถึงที่อะไรนี่ <laughs> อ๋อน้ำลายเลยน้ำมาจะใส่อันนี้
ไม่เห็นแต่ลุง
อืมกาเป็นงามเลยเนาะ กางามงาม
เขามาแต่ค้ายบางโบ้จังหวะ
ส่งใกล้ที่แล้วแหละเพราะว่า เออ ผู้แมนเพิ่งนั่นแหละใกล้แล้ว
อ่ะพี่น้อง
พี่น้องส่งหอดหมองหอดที่
<laughs>
จ่ายเงินค่ะบักโม่นี่พี่น้องเรียนนี่นี่
จ่ายเงินค่ะบางโม
อืมเพิ่นจ่ายเงินค่ะบักโม
ที่มีเงินทอน
มีเงินน้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบใจละลายเด้อ
ส่งหอดหมองหอดที่พี่น้อง
ขอบใจละลายซาบัวไลใกล้ที่
อัน
<laughs>
นี้เขาก็มาฝาก
เพิ่นมาฝากแล้วก็
อันนี้เขามาส่ง
อันนั้นมา
ขายแล้วก็มาส่งพ่อพี่น้อง
มาส่งแม่คอมสั่งแม่คอมซื้อสวยอุดหนุน
มามาหายเพิ่น
เลยอุดหนุนเพิ่นมันแชทมาถามเอา
แม่
เมื่อวานนี่ก็
อยู่วะ
เจ้า
บ่เห็นไผเมื่อวานบ่มีไผ
ใกล้มากบ่
เอ้าเอาอันนั้นมาส่งเขาเจ้าแหละ
เออ
บ่เห็นอะไรไปใช้
อืม
โอ้ยว่าแล้วจังมาวะ
ปกติกะ
อืม
ปกติกะขั้นบกคำกับบ่เห็นเฮือนดอกพี่น้องก็เป็นน้ำพ้อง
เออ <laughs> อยู่หน้าหน้าไปแล้วเนาะ
อยู่ไห้อยู่หน้าเบดมือเบดเว้น
แม่น
แม่นแหละ
โอ้ยขอบใจหลายๆ
สิได้หิวให้
อันนี้นั่น ตัวแม่ความสั่งตัวนี้นะเพิ่นให้พิเศษพี่
อืม
แม
น้องเอ้ย่
น
พิเศษพี่น้อง
เออ
เพิ่นอุดหนุนอันนั้นก็มาให้
ว้าพี่น้อง
บ่มีเงินน้อยให้
เบิดเลยซะแถม
สิได้ไปหาหมอมาให้ซะบ่
โอ้ยให้ลายสิบ่เป็นหวัดบ่พี่น้อง คนตกตอนนี่ก็สิบ่ไหวแล้ว
<laughs>
ว้าบ่เจอกับโลกกาถูก
ลกม่วนม่วน
พอเจอไอ้นั่นโลกกา
โลกกาเจ้า
ม่วนคือพังเพลงอยู่บ่พอเชย
<laughs>
ม่วนอยู่
ม่วนบ่แน่มืดจังเมื่อสนะกินข้าวแรงกับพี่เลย
โดยโดยได้
โอเคพี่น้อง
แล้วก็จังเมื่อ
มาหานี่ก็สมมาพระควรสิได้อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์ส่อง
ฝากเด้อพี่น้อง
เจ้า
ช่องซาบุไรหรือช่องอ้ำเลยเด้อ
เจ้าขอบใจหลาย
ฝากทั้งสองช่องเด้อพี่น้องทั้งซาบัวไลแน่ทั้งน้องอ้ำแน่เด้อพี่น้อง
ๆโดยขอบใจหลายๆ
มีแห้งเบิดตะกูทุกคนให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องสบายดี
โดยสบายดี